ตัวบ่งชี้ที่ 12 ผลการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษา เพื่อยกระดับมาตรฐาน รักษามาตรฐาน และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ที่สอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปการศึกษา กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย ได้มีการกำหนดแนวทางพัฒนาร่วมกัน โดยการนำข้อชี้แนะจากการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด มาปรับปรุงและพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพสถานศึกษาให้มีคุณภาพสูงขึ้น ส่งผลต่อการพัฒนาสถานศึกษาเพื่อรักษามาตรฐานที่สอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาไปสู่ความสำเร็จต่อไป
มาใช้บริการห้องสมุดประชาชนของอำเภอบ้านด่านลานหอยนะคะ ก็รู้สึกว่าการให้บริการของห้องสมุดเนี่ย มีความเป็นกันเองมาก ให้ความอบอุ่นแล้วก็ มีการชี้แนะหนังสือในหมวดที่เราไม่เข้าใจหรือว่าเราหาไม่เจอนะคะ แล้วบรรณารักษ์ก็มีบุคลิกที่เหมาะสมกับการเป็นบรรณารักษ์ของห้องสมุดประชาชนนะคะ เพราะมีอัธยาศัยที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะทำให้เราเนี่ยอยากจะมาใช้บริการห้องสมุดอยู่เรื่อยๆ เพราะว่ามาใช้บริการแล้วไม่ผิดหวังนะคะ แล้วก็ เขามีการอัปเดตหนังสือใหม่ๆตลอดเวลานะคะ แล้วก็จะมี วารสารจุลสาร ไปถึงที่บ้านเมื่อมีหนังสือใหม่ๆเข้ามาทำให้เราอยากที่จะมาใช้บริการห้องสมุดประชาชนของอำเภอบ้านด่านลานหอยอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ